ท่านทั้งหลายเอาข้าวสารมาแต่ละปีนี่ปีนี้ได้สี่สิบเอ็ดกระสอบดังที่คุณนายบุญเรือนได้ชี้แจงอนุโมทนาแล้ว และจตุปัจจัยชัยทานด้วยโดยวิธีนี้นี่แหละเงินไหลนองทองไหลมารวยมหาศาลพรปีใหม่คือข้าวสารตลอดปีการ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ท่านจะมีแต่ความสุขมีอายุมั่นขวัญยืนด้วยข้าวสารเราจะได้มาเลี้ยงคนอบรมในวัดนี้เมื่อปีที่แล้วก็มีคนมาขอโรงเรียนก็มาขอข้าวสารวัดจะผูกปฏิมาก็มาขอข้าวสารที่วัดนี้ดูเถอะนะควรจะไปขอตามบ้านชาวนาเขามีข้าวสารกลับมาขอที่วัดเพราะวัดนี้ต้นดกเหลือเกินนะนะต้นอยู่ที่ไหนไม่รู้มาดกกันอยู่ที่วัดเพราะรวยมากรวยด้วยน้ำใจมีเมตตาต่อกันนะรวยมหาศาลเงินไหลนองทองไหลมาเพราะใจดีเมตตาปราณีกันหวงอดหมดก็ไม่มาเราไม่หวงกันก็ไม่อดหมดก็มาเรื่อยๆเลยก็เงินไหลนองทองไหลมาเพราะน้ำใจงาม น้ำใจดีผู้มีปัญญาเท่านั้นขอท่านสาธุชนโปรดได้รับทราบดังที่ชี้แจงแสดงมาดังกล่าวแล้วเช่นเดียวกันท่านจึงได้อยากรวยอยากสวยอยากดีอยากมีไม่อยากจนทุกคนรีบทำในพรนี้ให้เกิดประโยชน์โสติแผนผลในชีวิตของท่านต่อไปอาตมาก็ใคร่ขออนุโมทนาที่เขาสุขสารของคุณนายละไม้ ตายแล้วยังเป็นห่วง หน่วงหนักอยู่ในหัวใจมันปีแรกที่แกตายไปก็ข้าวสารมาอยู่ที่กุฏิอาตมาก็ทุกคนก็บ่นคิดถึงคุณนายละไม้เกศแก้ว ตลอดรายการมีพรรคพวกมีญาติสนิทมิตรสหายใครจะหาญาติอันได้เหมือนอย่างคุณนายละไม้ไม่มีแล้วรักกันเหมือนญาติพี่น้องจะรักเพื่อนรักพ้องก็รักเหมือนพี่น้องของตนตลอดรายการไม่เลือกที่รักไม่มักที่ชังแต่ประการใดเหมือนคนสมัยนี้คนสมัยนี้รักกันเพราะเห็นแก่ของเขาช่วยเราจะรักเขานั่นเนี่ยอันข้าไทยได้พึ่งเขาจึงรักแม้ถอยสากสิ้นอำนาจวาสนาเขาไม่ได้อยู่คู่กับชีวาแต่วิชาพึ่งกายจนวายปราณให้ลูกหลานเรียนหนังสือ ให้มีวิชาหากินสมบัติให้ถ้ามันไม่มีปัญญามันก็ขายแหลกแตกล้านหมดมันติดตัวมันไปไม่ได้นะโปรดเอานี้เป็นหลักพระพุทธเจ้าสอนการศึกษาพัฒนาจิตใจให้ดี งานให้อยู่ได้รอดปลอดภัยพัฒนา จากอาชีพพัฒนาสังคมให้เราอยู่ในโลกมนุษย์ด้วยความเมตตาในพรอันสี่ประการนี้จงได้นี่แหละท่านจะได้รับผล อันนี้สงสมความมุ่งมั่นปรารถนานี่แหละห่วงกันนะตายไปแล้วยังห่วงกลับไปบอกเขานะอย่าลืมนะที่เคยเข้าสารมาวันที่หนึ่งมกราคมทุกปีเอามานะอุตส่าห์ตายไปแล้วไปบอกคนโน้นคนนี้เป็นห่วงยายอุตส่าห์มาก่อนเขามาคอยที่กุฏิอาตมาหอประชุมนั้นข้าวสารมีอยู่สี่แปดหรือเก้ากระสอบจำไม่ได้ในวันนั้นบอกว่าคุณนายละไม้ตายแล้วคงไม่มา คงจะไปแล้วอาตมาประชุมสงฆ์ในโบสถ์สวดมนต์ไหว้พระออกมาก็คุณนายละไม้ก็อยากให้ทราบว่าแกมาแล้วเลยข้าวสารหวานหน้าหอประชุมก็เต็มหมดเราต้องไปกวาดกันซะแย่เลยก็แสดงว่าคุณนายละไม้มาซะก่อนเขาแล้วนี่แหละท่านสาธุชนจะตายไปจากโลกมนุษย์จะไปอยู่บ้านไหนจะไปอยู่อเมริกาหรือไปอยู่ประเทศจีนที่ไหนก็ยังห่วงประเทศไทย ยังห่วงที่เราทำงานเข้าไว้ถึงหากว่าร่างกายสังขารต้องเอาไปเผาไฟเหมือนคุณแม่ละไม้แล้วก็ตามดวงวิญญาณอมตะคือไม่ตายยังห่วงใยลูกหลานยังห่วงใยญาติพี่น้องทุกคนคนไหนรับคนนั้นก็เข้า คนไหนส่งกระแสจิตคนนั้นคิดถึงกันคนไหนก็ต้องเข้าเหมือนที่จิตของมะอมตะเร็วกว่าเครื่องบินนึกถึงอเมริกาก็ถึงนึกถึงเยอรมันก็ถึงนึกถึงประเทศจีนก็นึกถึงนึกถึงบ้านเราก็ถึงทันทีเพราะจิตรวดเร็วทันใจทุกประการมีความหมายดังที่กล่าวมาแล้วทุกประการเราเป็นญาติพี่น้องกัน นี่แหละอาตมารู้สึกปลื้มใจนะข้าวสุขสารของท่านทั้งหลายเป็นการต่อข้าวสารต่อเงินต่อทองต่อบุญวาสนาบุญต่อบุญเอามาบาปก็ไปต่อบาปไม้เดือดร้อนในใจเดือดร้อนทั้งบ้านเดือดร้อนทั้งหมู่บ้านสุขภาพจิตก็เสียไปถ้าเป็นบุญแล้วอย่านำพา โปรดดลบันดาลต่อเอาบุญวาสนานำพาส่งผลให้สำเร็จตามเป้าหมายของตนที่สร้างไว้ทุกประการอายุก็มั่นขวัญยืนกันต่อไปเพราะเหตุนี้เราอยากสวยภายนอกก็เอาเสื้อผ้าเอาภรณ์ที่หลับที่นอนเอาไปให้คนยากคนจนเอาไปถวายพระสงฆ์ผู้ทรงศีลทรงธรรมเราจะได้สวยภายนอกจิตใจมีคุณธรรมคือศีลเราก็สวยทั้งนอกสวยข้างในแต่บางคนมีศีลแต่ไม่มีธรรม หมายความว่าไม่เคยมีทานกับใครเลยจิตใจแคบไม่บริจาคทานภายนอกมีแต่ศีลในภายในคนนั้นต้องไปอยู่คนเดียวเดียวดายหัวเดียวอย่างแห้วนอแนวไม่มีไม่มีญาติไม่มีพี่น้องคนเข้าไม่ถึงอยู่ลำพึงลำพันเลยก็กลายเกิดมาอยู่โดยเดียวดายเหมือนหัวเดียวอย่างแห้วนอแนวไม่มีแน่จะไม่มีญาติพี่น้องประคองน้ำใจแต่ประการใดในนี้เราไม่ใช่แบบหัวเดียวอย่างแห้วหนอแนวหามีไม่เราเป็นผู้มีหน่อแนวมีตระกูลวงมีญาติพี่น้องรักใคร่นับถือกันไปมาหาสู่การพึ่งอาจได้อาศัยกันดีมั่งมีสีสุขกันต่อไปได้แก่บุญญกรรม ได้แก่กุศลที่เราทำมาแล้วดังกล่าวเช่นเดียวกันในนั้นปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อย สามสิบ และ ยี่สิบเก้า ข้าวสารต้องหมดไปแล้ว สองร้อยสี่สิบ กระสอบเศษ ที่เลี้ยงกันที่วัดนี้บ้างโรงเรียนมาขอไปบ้างเลี้ยงเด็กยากจนบ้างเลี้ยงในโรงเรียนบ้างข้าวปลาอาหารนักเรียนทั่วไปโรงเรียนวิทยาลัยทั้งหลายขาดข้าวสารจะไปแข่งกีฬาไม่รู้จะไปหาใครหาโรงสีเขาก็ไม่มีข้าวสารให้แล้วก็ไปหาปลายเวทคือวัด วัดของเราข้าวสารดกแต่ไม่ได้ทำนาที่นี่แต่ข้าวสารมีให้เขาทานแล้วข้าวสารนี้ก็ไปก่อการให้เกิดประโยชน์คืออานิสงส์ไปผลงานนักเรียนก็เอาไปกินนักศึกษาก็ไปกินกินแล้วก็ไปแข่งกีฬานำมาซึ่งวิชาการดังกล่าวแล้ววัดไหนผูกปฏิมาหลวงพ่อขอข้าวสารหน่อยก็เอารถมาใส่ไปยิ่งใส่ไปยิ่งมาใหญ่ทำนองนี้วัดไหนบวชชีพราหมณ์ปริวาสกรรมหาข้าวสารตามโรงสีไม่ได้ตามตลาดไม่พอบิณฑบาตไม่พอพอใช้บิณฑบาตไม่พอกันก็ต้องมาขอหลวงพ่อวัดอัมพวันขอข้าวสารรอถึงจักรินเทวราชโปรดประทานพรแล้วก็ทิ้งข้าวสารมาจากบนนภากาศมามากมายก่อนมานี่ก็ทิ้งไว้ที่หน้าหอประชุมแล้วสามสิบกระสอบมาในวันนี้ก็ประกอบกันญาติพี่น้องร่วมกันอีกด้วยความสามัคคีธรรมนำสันติสุขปราศจากทุกข์ได้จริงคือพรวันขึ้นปีใหม่ข้าวสารก็มาร่วมใจกันถึงสี่สิบเอ็ดกระสอบสามัคคีกันจริงๆกระสอบหนึ่งมีต้องหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านเม็ด ในกระสอบครบแต่ละเม็ดนี่ไปต่อไม่แค่หนึ่งเม็ดก็สุกเราต้องต่อไปคนอีกร้อย นำคนร้อยคนเข้ามาวัด มีการประจักษ์ชัดคือพรสวรรค์พรแห่งบุญกุศลดลบันดาลเป็นพรสี่ประการในวันขึ้นปีใหม่ ในวันที่หนึ่งมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเงินไหลนองทองไหลมาก็จะกลับไหลไปสู่ที่บ้านของท่านด้วยปลื้มปิติยินดีได้มีโอกาสบริจาคทรัพย์บริจาคจตุปัจจัยเป็นข้าวสุกสารข้าวเครื่องแห้งตลอดกระทั่งเครื่องสัปริวารังตลอดกระทั่งอายุมั่นฝันยืนด้วยอาหารนี้ทุกประการเพราะอาศัยเมตตาธรรมจากบรรดาญาติพี่น้องของเราทุกคนได้มาสะสมบุญนำความสุขกลับไปหาท่านเป็นพรปีใหม่บ้านของท่านจะมีแต่ความสุขความเจริญทำกิจการก็ราบรื่นชื่นบานสุขภาพอนามัยก็ดีจิตใจก็เบิกบานจิตปรารถนาดีสิ่งใดก็กิจการก็สำเร็จตามเป้าหมายทุกประการอาตมภาพขออนุโมทนาสาธุการแก่บุญญกรรม จากการกระทำแห่งบุญกุศลของท่านทั้งหลายท่านจะไม่ผิดหวังไม่อยากเอาสารมากองทิ้งไว้วันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มต้นนะวันที่สามนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวะก็จะเข้ามาอบรมร้อยสามสิบร้อยห้าสิบและทยอยกันเข้ามาตลอดรายการมากลางวันก็ได้กินมากลางคืนก็ได้ใช้มีน้ำใจงามมาตอนไหนได้รับทานตอนนั้นร้อนถึงจักรินเทวราชก็โปรยดอกไม้อนุโมทนาเป็นฝนแก้วฝนเงินฝนทองเคลือบเย็นทั้งจิตใจของท่านก็เป็นเพชรน้ำหนึ่งมีทองคำที่ท่านมีประจำใจทองคำต้องสู้ลมไม้ทองคำต้องสู้ไฟไม้ใหญ่ก็ต้องสู้ลมที่ท่านต่อสู้กันมาช้านานสำเร็จตามเป้าหมายคือพรสี่ประการอาตมภาพ ขออนุโมทนาสาธุการแก่บรรดาญาติทุกท่านที่มีชื่อในประกาศอนุโมทนาแล้วและได้เสียสละจตุปัจจัยไทยทานของท่านออกมาบริจาคทานเป็นข้าวสารที่จะต่อการให้คนมาอบรมเป็นพันๆต่อไปอีกในโอกาสข้างหน้านี้คนเป็นพันๆมากินข้าวของเราแล้วก็ต้องทำประโยชน์ให้แก่เรามีพลังกายด้วยพรสี่ประการไม่จะข้าวสารไปทิ้งอย่างแน่นอนพรนั้นนี้จึงเป็นดลบันดาลด้วยอำนาจบุญ อำนาจกุศลและอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอำนาจเหตุผลทั้งอดีตชาติที่ท่านทั้งหลายได้สร้างมาแล้วผสมกับเหตุการณ์ปัจจุบันเป็นตบะเดชะไม่ลดละภาวนาเกิดพลังอันยิ่งใหญ่ด้วยพรสี่ประการดลบันดาลให้ทุกท่าน ดังที่กล่าวแล้วและบรรดาญาติสนิทมิตรสหายก็ดีที่มาแล้วก็ตามไม่ได้มาก็ตามอยู่ยังบ้านเคหสถานทุกบ้านทั้งลูกหลานที่ไม่ได้มาปู่ย่าตายายและท่านผู้ที่ล้มหายตายจากไปแล้วสู่สัมปรายภพจงมาปราลบรับส่วนกุศลทักษิณาทานที่ท่านบำเพ็ญในวันนี้ให้เป็นอัญวิธีภาคปฏิบัติต่อไปด้วยบุญกุศลโยนย้อนกลับมาหาท่านทุกท่านจงประสบแต่ความสุขสันต์นิรันดรขอจงเจริญจตุพิรพรชัยสี่ประการมีอายุขอให้ยืนนานวันโนผิวพรรณผ่องใส สุขขังคอยสุขภาพกายอนามัยทุกท่านโปรดได้ใจดีโรคภัยไข้เจ็บของท่านมีก็จงหายสิ่งทั้งร้ายที่ท่านคิดไว้ณบัดนี้และจะคิดต่อไปโอกาสหน้าจงพลังงานให้เกิดความสำเร็จประเดชผลสมเจตจำนงความมุ่งมา่ปรารถนา ด้วยการทุกๆท่าน